เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก หาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการของเด็ก พี่น้องในพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงการเป็นผู้เชื่อ มีขั้นตอนนะคะ คือผู้เชื่อใหม่ก็จะมี ลักษณะเหมือนเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนะคะ หรือเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ คนที่เพิ่งรับเชื่อใหม่ๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนทารกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งจะต้องได้รับการดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดี อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเติบโตขึ้นสู่ฐานะเด็กฝ่ายวิญญาณ นะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ แล้วก็จะมีในฐานะที่โตครบบริบูรณ์ในพระคริสต์นะคะ แต่น้อยคนที่จะไปถึงความครบบริบูรณ์นะคะ เพราะว่าการที่เราจะโตได้แต่ละขั้นตอน ไม่ใช่การเติบโตแค่ภายนอกนะคะ หรือการอวยพร ซึ่งเราอาจจะเห็นบางคนว่า เอ้ย คนนี้เพิ่งเป็นผู้เชื่อใหม่ แต่ทำไมเขาได้รับการอวยพรเยอะเลย เขาได้รับการโปรโมทในหน้าที่ ได้รับเงินเดือนขึ้น หรือได้มีการงานใหม่ๆทำ ซึ่งดีกว่าเดิมนะ อันนี้เป็นเพียงแค่ผลที่เกิดขึ้นภายนอก แต่ลักษณะของผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้น พระเจ้าพูดถึงอารมณ์จิตใจที่อยู่ภายใน นะ เพราะว่า คนที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเนี่ย เราจะสังเกตว่าเด็กเนี่ยจะเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ เวลาใครชักจูงไปทางนี้ก็ตามเข้าไป เวลาใครจูงไปทางนี้ก็ตามไปนะคะ เด็กๆเนี่ยจะยังไม่มีวิจารณญาณหรือการวิเคราะห์นะคะว่าคำพูดแบบไหนที่มันถูกต้องหรืออะไรที่มันยังไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของเด็กฝ่ายวิญญาณเนี่ยคือจะเป็นคนที่แคร์คำพูดของคนอื่นไปหมด หรือเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดนะ แล้วเชื่อคำโกหกได้ง่าย ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายในเรื่องของคำพูด แล้วก็มีความขี้สงสัย แล้วก็ มองอะไรที่มันเป็นแบบใหญ่เกินไปนะ รู้สึกว่าเราทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าอันนั้นนะมันใหญ่เกินกำลังของเรา เด็กก็จะเอาแต่ใจตัวเองนะ แล้วก็เวลาไม่ถูกใจก็จะโวยวาย เวลาไม่ได้อย่างใจก็โวยวาย ร้องห่มร้องไห้ พี่น้องเคยเห็นเด็กไหมคะ ซึ่งบางทีเนี่ยผู้ใหญ่พ่อแม่เนี่ยพาไปเดินห้าง แล้วเด็กเนี่ยอยากได้อะไร แล้วพ่อแม่ไม่ให้นะ ขัดใจ รู้ไหมว่าเด็กทำอะไร เด็กก็แบบลงไปนอนเกือกกลิ้งที่พื้น แล้วก็โอ้โหร้องห่มร้องไห้ แล้วก็กรี๊ดลั่นห้างเลยนะ บางทีเนี่ยพ่อแม่ต้องเดินหนีไปเลยนะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเด็กโวยวาย แล้วก็กรีดร้องไปตามพื้นเนี่ย ถ้าพ่อแม่ก็คือทำตาม เอาโอเคโอเค เดี๋ยวซื้อให้อ่ะเงียบๆ เด็กก็จะติดนิสัยแบบนี้อยู่ตลอดนะคะ บางครั้งเนี่ยการสอนของพ่อแม่ก็คือจะต้องปล่อยนะคะ ให้ร้องไห้ดิ้นชักดิ้นงอ ก็คือไม่สนใจนะเพื่อที่เขาจะไม่รู้สึกว่าการทำวิธีการนี้ได้ผลนะก็คือจะต้องทำให้แผนเด็กนั้นพังไปเสียเขาจะได้ไม่ทำแบบนั้นอีกแต่นี้ที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี่คืออาการของเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเด็กในฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะหวั่นไหวง่ายนะคะอาจจะอยู่โบสถ์นี้ดีๆแล้วอยู่ๆก็มีคนมาโจมตีว่าเฮ้ยโบสถ์เนี้ยไม่ดีหรอกมีแต่คนแบบนี้แบบนี้นะคะพี่น้องหลายครั้งคำพูดแค่เนี้ยสามารถทำให้คนเนี่ยออกจากคริสตจักรได้ หรือบางครั้งคำพูดที่แบบทำให้สะดุดเล็กน้อยก็ทำให้เขาเลิกมาโบสถ์นะคะ พี่น้อง การเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการเห็นในชีวิตของเรา เพราะนั้นพี่น้องเราต้องสำรวจตัวเองว่า เราเป็นคนที่แคร์คำพูดทุกคำพูดของคนอื่นไหมหรือเรามีความหนักแน่นมั่นคงมีความเชื่อในพระเจ้าเราอาจจะได้ยินสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเราไม่ดี พี่น้องถ้าเราได้ยินว่าคนอื่นพูดถึงเราไม่ดีเราสามารถจะนิ่งได้ไหมนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเราจะมีผลของการบังคับตน เราสามารถจะตอบสนองตามความจริงนะของพระเจ้าเราจะไม่ตอบสนองตามอารมณ์ของเราเมื่ออะไรไม่ถูกใจเราจะไม่ร้องชักดิ้นชักงอนะคะเมื่อเราอะไรไม่ถูกใจเราจะไม่โทษว่าพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมทำอย่างนี้ทำไมพระเจ้าทิ้งลูกไปแล้วเหรอทำไมพระเจ้าไม่ช่วยทำไมพระเจ้าไม่ปกป้องทำไมพระเจ้าไม่เตือนลูกก่อนอันนี้คือการโทษของความเป็นเด็กแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคะเราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งไว้เราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้ากำลังพัฒนาชีวิตของเราเราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเพื่อให้เราเป็นคนที่มีความหนักแน่นและมั่นคงขึ้นนะคะการที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราจะต้องผ่านประสบการณ์หลายอย่างเหมือนผู้ใหญ่ในชีวิตจริงนะคะเมื่อก่อนข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่แล้วหมาไม่กัดเชื่อผู้ใหญ่เถอะผู้ใหญ่เนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนพี่น้องณเวลานี้ข้าพเจ้าอายุ53นะ แล้วข้าพเจ้ามองย้อนกลับไปว่ามันใช่เลยว่าบางครั้งเราเห็นเด็กอายุ18 19ทำอะไรแบบที่มันงี่เง่าไม่ยั้งคิดแล้วเราก็นึกย้อนถึงตัวเองว่าเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นแบบนั้นแต่ประสบการณ์ในชีวิตทำให้เรานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นประสบการณ์ที่มันหนักความยากลำบากนะคะการเรียนรู้ความผิดพลาดต่างๆทั้งหลายมันทำให้เรานั้นเติบโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะในฝ่ายกายภาพเพราะนั้นเช่นเดียวกัน ในมิติของฝ่ายวิญญาณการที่เราจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้ามันจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวแต่เราจะต้องมีท่าทีที่ถูกต้องถ้าเราเป็นคนที่มีท่าทีไม่ถูกต้องเด็กบางคนเนี่ยเจอความกดดันเจอปัญหาเขาตอบสนองไม่ถูกต้องโดยการไปพึ่งพายาเสพติดหรือไปติดยาอะไรบางอย่างซึ่งเขาไม่สามารถพัฒนาความเป็นผู้ใหญ่ได้แต่กลับกลายว่าทำให้ชีวิตเสียอนาคตไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะต่อสู้ปัญหาเล็กๆน้อยๆได้อาจจะเป็นปัญหาครอบครัวที่รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักหรืออะไรก็ตามนะเรามักจะโทษคนอื่นเสมอแต่เรามีสิทธิ์เลือกของตัวเองนะคะ เด็กบางคน ทนความกดดันในบ้านไม่ไหวนะคะก็ชิงที่จะฆ่าตัวตายไปนะ หรือชิงที่จะประชดชีวิตแล้วก็ติดยาทำให้ชีวิตพังไปเลยนะเป็นการแก้แค้นพ่อแม่ที่บังคับดีนักเพราะฉะนั้นฉันจะเสียคนพี่น้องมันทำให้เสียอนาคตแต่มีคนบางคนซึ่งในชีวิตตอนเด็กเนี่ยไม่มีอะไรที่พร้อมเลย ไม่มีพ่อแม่นะไม่มีเงินสนับสนุนไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่เด็กเหล่านี้สู้ชีวิตพี่น้องเราอาจจะเห็นข่าวนะเด็กที่ไม่มีพ่อแม่แล้วก็รับจ้างรีดผ้านะตัวละ2 บาทเพื่อที่จะอยู่ได้เพื่อที่สามารถมีค่าเช่าแล้วก็ไปโรงเรียนได้แล้วในที่สุดแล้วเด็กพวกนี้ก็ได้ดีนะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมของเรามันไม่ใช่ตัวกำหนดว่าเราจะเป็นแบบไหนนะแต่จิตใจของเราต่างหากจิตใจความคิดของเราต่างหากที่กำหนดว่าตัวตนของเราจะเป็นแบบไหนถ้าเรากำหนดจิตใจว่าเราจะไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาแต่เรามีมุมมองว่าปัญหาทุกปัญหาจะทำให้ฉันแข็งแรงฉันจะต้องเก่งฉันจะต้องดีกว่าเดิมฉันจะต้องผ่านปัญหานี้ไปให้ได้นะคะนี่คือลักษณะของการตอบสนองแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กที่งอแงนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เติบโตในฝ่ายวิญญาณนะคะเพื่อที่เรานั้นจะเป็นพี่เลี้ยงให้สำหรับคนอื่นได้เพื่อที่เราจะเป็นแบบอย่างสำหรับคนอื่นได้หยุดที่จะโทษคนรอบข้างหยุดที่จะโทษสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ได้แบบช่วยเสริมสร้างเราบางคนโทษพ่อแม่ว่าต้นทุนฉันไม่ดี พี่น้องมีคนที่ไม่มีต้นทุนเลยด้วยซ้ำแต่เขาก็สามารถจะได้ดีได้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือคนอื่นแต่ขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆโดยเฉพาะเมื่อเรามีพระเจ้าแล้วพี่น้องพระเจ้าของเราสามารถกำหนดทุกสิ่งให้กับเราได้แล้วเรารู้ว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตเราควรมีท่าทีที่ถูกต้องนะไม่ต้องโทษคนอื่นแต่ทำตัวของเราให้ดีที่สุด โดยการพึ่งพาพระเจ้าแล้วโดยการที่เรารู้ว่าพระเจ้าต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราพระเจ้าต้องการให้เรานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณนะคะเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กที่หูเบาอีกต่อไป แต่เมื่อเราได้ยินได้ฟังอะไรนะเราจะไม่ตีอกชกตัวนะแต่เราจะตอบสนองด้วยท่าทีที่ถูกต้องคือการนิ่งการสงบและก็การใช้สติปัญญานะคะแล้วที่สำคัญคือการพึ่งพาพระเจ้าในการที่จะตอบสนองในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้เราเป็นคนที่เติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเลิกเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ